อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเล่าไปเมื่อวันศุกร์นี้เองแล้วปรากฏว่าคดีมันพลิก แล้วความพลิกเนี่ยนะยิ่งบีบหัวใจมากขึ้นไปอีกเป็นคลิปของวันนี้รู้ชื่อและพี่ชัยเวฟร้อยตอนแรกคิดว่าเป็นหลานจำได้ไหมขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตัวเนี่ยมีแต่โคลน
อ๋อ เรายังเล่าอยู่เลยบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่บอกว่ามาขอเติมน้ำมันใช่ไหม
เนื้อตัวมีแต่โคลนเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือเวฟร้อยที่น่าจะเพิ่งแบบคืนชีพขึ้นมาจากปรักหักพังซากโคลนขี่มอเตอร์ไซค์มาจะรีบเอายาไปให้ตากับยายที่ศูนย์อพยพแล้วไม่มีตังค์สักบาทน้ำมันก็ไม่มีก็มีจิตอาสาพี่กู้ภัยให้ตังค์ไป100
อืม
กว่าบาทมั้งแล้วก็เติมน้ำมันให้วันนั้นยกมือไหว้คุณผู้ชมคะ วันนี้ที่บอกว่าคดีพลิกก็คืออะไรรู้ไหมตากับยายที่ว่าไม่ใช่ตากับยายของพี่เขา
เอา
ในสายเลือด
เอา
แต่เป็นนายจ้างเพราะว่าวันนี้ครอบครัวคุณตาคุณยายเห็นคลิปนี้เห็นข่าวนี้จากคลิปเข้าใจไหม
เออเออเออ
ลูกหลานเขาอะแล้วเขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่รู้จักพี่คนนี้หรอกแต่เขาจำมอไซค์ได้
อ๋อ
แล้วเขาก็เลยรู้ว่าพี่คนนี้คือพี่ชัยเนี่ย ลูกสาวเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ติดต่อตากับคุณตาคุณยายคือพ่อแม่เขาไม่ได้
อืม
เสร็จปุ๊บพอมาเห็นคลิปนี้เฮ้ยรถเนี่ยเป็นรถคุณตา เวฟร้อยเนี่ยลูกสาวเนี่ยซื้อให้พ่อนึกออกไหมแล้วเขามาเห็นเอ้านี่มันรถพ่อเรานี่หว่าแล้วพี่คนนี้คือลูกจ้างซึ่งกำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์เอายา
อ๋อ
ไปให้นายจ้าง
อ๋อแล้วลูกสาวอยู่สกล อยู่คนละที่กัน
คือแบบไม่ใช่พ่อแม่เราไม่ใช่ตายายเราด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นอ่ะพี่เขาดูแบบร้อนใจมากอ่ะเหมือนกับเป็นตายายของตัวเองอะค่ะ
โอ้โห โอ้โหดู
วันนี้คนที่เล่าเรื่องก็คือนี่แหละคุณอลงกรณ์พยัคฆ์บูรพาเขาบอกว่าลูกสาวทักมาแล้วก็แจ้งว่าคือตรวจสอบเรื่องของพิกัดบอกคนนี้คือพี่ชัยเวฟร้อยพี่ชัยรับจ้างทำงานกับตายายตายายดูแลพี่ชัยดีมากพี่ชัยก็เลยขอดูแลตายายบ้างลูกสาวไปทำงานอยู่สกลติดต่อไม่ได้
อืม
เห็นโพสต์จำรถได้ว่าเป็นรถพ่อก็เลยติดต่อมาอยากให้พี่คนนี้ไปดูให้หน่อยว่าคุณพ่อคุณแม่ปลอดภัยดีไหม
เออ
เขาก็เลยไปดูปรากฏไปเจอคุณตาคุณยายอยู่ที่ศูนย์อพยพเนี่ยขอดูภาพหน่อยนะคะตากับยายปลอดภัยดีแล้วเงินที่ให้พี่ชัยไปพี่ชัยเอาไปซื้อข้าวให้ตากับยายข้อมูลอยู่ในโพสต์ค่ะของพี่อลงกรณ์ คุณตาคุณยายได้ทานข้าวเรียบร้อยนี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมคะนี่คือโอ้โห
นี่
การช่วยเหลือแบบ pay it forward อะคือช่วยไปช่วยไปช่วยไปวันนี้เงินที่พี่ๆเขาให้พี่ชัยไปเติมน้ำมันพี่ชัยเอาไปซื้อข้าวให้คุณตาคุณยายอีกอะ
โอ้จิตใจเนาะ
คนเล่าเรื่องค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วว่าอย่ามองที่รูปลักษณ์ภายนอกจริงๆนะถูกไหมล่ะถ้ามองที่รูปลักษณ์ภายนอกพี่อาจจะน่ากลัวนะพูดตามตรงแล้วไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าแต่วันนี้คือใจเขาแบบโอ้โหไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาจะทิ้งก็ได้ไง
แล้วคือเรื่องราวอ่ะลูกติดต่อพ่อแม่ไม่ได้แล้วมาเจอจากคลิปนี้ต้นคลิปก็คือประธานชมรมพยัคฆ์บูรพาพี่อลงกรณ์เข้าไปดูให้ทำให้ครอบครัวเขาแบบโล่งใจเลยว่าพ่อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ โอ้โหถ้าไม่เห็นคลิปนี้คือเขาก็ยังติดต่อไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
วันนี้ได้คุยกับพี่อลงกรณ์พี่อลงกรณ์บอกว่าตอนนั้นน่ะในชัยพี่ชัยคนนี้นะบอกว่าตายายเนี่ยจะไปเอายาให้เพราะตอนนั้นน่ะพอเริ่มน้ำเริ่มมาอพยพก่อนเลยเพราะตายายแก่แล้วไปอยู่ที่ศูนย์อพยพที่มอฮะคุณผู้ชมแต่พี่ชัยเองพี่คนนี้พี่อยู่ที่ซ้ายมือเนี่ยนะมาเฝ้าบ้านให้เพราะก็กลัวพวกทรัพย์สินอะไรต่างๆจะหายเนาะ
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะพอน้ำลดปุ๊บ เอารถมอเตอร์ไซค์คือเวฟ100เนี่ยมาซ่อม เพราะน้ำมันท่วมจนมิดคันแล้วก็ขี่ออกมาเติมน้ำมันเพื่อเอายาความดันไปให้กับตากับยายเนื่องจากยายติดเตียง
โอ้
ตาเองก็แก่แล้วมาที่บ้านมาเอายาให้ยายไม่ได้ชัยเองพี่ชัยเองก็เลยรีบไปไม่เช่นนั้นยายอาจจะไม่ปลอดภัยพี่ชัยห่วงอย่างเดียวเลยคือว่าคุณยายแก่แล้วและต้องเอายาความดันถ้าไม่มียาความดันยายจะเป็นอะไร ตอนนั้นบอกว่าก็เลยรีบช่วยเหลือฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่ามีลูกสาวของตายายทักมาหาพี่อลงกรณ์แล้วบอกว่าเนี่ยไปดูให้หน่อยซิว่าเป็นจริงหรือเปล่าเพราะหนูเป็นลูกเขา คุณผู้ชมฮะวันนี้พี่อลงกรณ์บอกว่าสถานการณ์แบบนี้นะ นี่แหละคือน้ำใจคือกำลังใจมันเยียวยาสถานการณ์ของคนในพื้นที่ได้มากเลยทีเดียวลองฟังเสียงพี่อลงกรณ์ดูฮะ
ก็มีพี่เนี่ยขี่มอไซค์มาแบบมอมเลยมาถึงก็ตะโกนถามว่า
ค่ะ อืม
ปั๊ม อยู่ตรงไหนจะเอายา
ค่ะ
ความดันไปให้ยายแต่น้ำมันเนี่ยมันไม่มีนึกได้ว่าเราเนี่ยมีน้ำมันอยู่ในรถก็เลย
ค่ะ
เติมให้พี่เอา
ค่ะ
เต็มถังเลยเขาก็ยกมือไหว้จนแบบหลายครั้งมากหลายครั้งจนนับไม่ถ้วนเราก็รู้สึกว่าจะร้องไห้ด้วยยกมือไหว้ด้วยถามอะไรก็จะร้องไห้แล้วก็
อา ค่ะ
ก่อนจะไปเนี่ยก็เลยถามว่ามี
ค่ะ
ตังค์เท่าไหร่100 กว่าบาทให้น้องไปเอาตังค์ในรถเพิ่มเติมซึ่งมีอยู่ประมาณ300-400ที่ทั้งรถละก็ให้พี่เขาติดตัวไว้วันเนี้ยไปเจอพี่เขาบอกว่าตังค์ตรงนั้นน่ะเขาไปซื้อข้าวให้ตากับยายแล้วก็ไปเติมน้ำมันไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานไม่ใช่อะไรเลยอ่ะแต่ว่าเป็นเพียงแค่มาทำงานกับตากับยายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ซ่อมรถคันเนี้ยหรือไม่เอารถคันเนี้ยมาใช้ได้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งจะต้องเดินเท้าอย่างเดียวระยะทางหลายสิบโลนะประมาณ10
อา
กว่าโลแล้วในคลิปเนี่ยก็มีภาพด้านหลังซึ่งมีทะเบียน
โอ้โฮ อืม
ซึ่งมันตรงกันแล้วก็แจ้งว่าหนูติดต่อพ่อกับแม่ไม่ได้ตั้งแต่วันน้ำท่วมแล้วแต่ก็ยัง
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าสบายใจที่ว่าเห็นพี่คนเนี้ยจะเอายาไปให้
ค่ะ
แม่ซึ่งข้อมูลมันตรงกันเนาะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสู้อดทนฟันฝ่าอุปสรรคไป ให้ได้โดยเร็วนะครับ
สู้ๆค่ะแล้ววันนี้คุณตาคุณยายปลอดภัยดีพี่ชัยเองไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรทางสายเลือดเลยแต่เป็นคนกตัญญูรู้คุณนะคะรู้ว่าตากับยายเลี้ยงเราอย่างดี
ครับ
วันนี้ก็ไม่ทิ้งเขา เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆอย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องเล่ามากมายหลายอย่างแล้วก็จากคลิปนึงมันกลายเป็นเรื่องราวอีกเรื่องนึงเรื่องนึงอะ วิกฤตหาดใหญ่ครั้งนี้มีหลายมุมมีหลายมิติที่เราจะต้องกลับมาแล้วก็ถอดบทเรียนกันนะคะ
แต่วันนี้มันมีประเด็นดราม่าอีกแล้ว
ถูกต้องค่ะ
เรื่องของท่านเป็นรองนายกเนาะและคนในพรรคท่านก็มาจากพรรคกล้าธรรมเนาะรัฐมนตรีศึกษาคืออาจารย์แหม่มดร.นฤมลก็เป็นรัฐมนตรีศึกษาแล้วบอกว่ามันมีคลิปมันมีไลน์หลุดออกมาเป็นแชทไลน์หลุดออกมาบอกว่าเนี่ย
แชทเป็นแชทหลุด
เดี๋ยวท่านธรรมนัสจะมาโรงเรียนเรานะเพราะฉะนั้นแล้วเกณฑ์บุคลากร
โอ้โห
คุณครูมาต้อนรับ
โอ้โหแล้วพิมพ์ยาวมากเดี๋ยวดิฉันจะให้ฟังพี่ๆน้องๆคะพรุ่งนี้ต้องมานะคะเก็บบ้านตั้งไว้ก่อน1วันแล้วพี่ค่อยให้เวลาไปบูรณะบ้านแต่พรุ่งนี้ทุกคนต้องมาถ้าพวกเราไม่มาพรุ่งนี้เราต้องใช้เวลาอีกสัปดาห์หนึ่งซึ่งพวกเราต้องเหนื่อยทำเองพรุ่งนี้ท่านธรรมนัสรองนายกรัฐมนตรี
พิมพ์ยาว
จะ big cleaning ที่โรงเรียนของเราจึงต้องเร่งช่วยกันทำให้เสร็จนะคะฉะนั้นพี่ขออนุญาตเช็คชื่อในวันพรุ่งนี้เข้าใจกันนะคะเปลี่ยนแผนค่ะแชทถัดไปเปลี่ยนแผนค่ะแจ้งพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะทราบว่าทุกคนเดือดร้อนหนักมากแต่พรุ่งนี้วันอาทิตย์รองนายกจะมา big cleaning เราจะใช้วิกฤตเป็นโอกาสมาช่วยกันทำโรงเรียนของเรา ให้แล้วเสร็จน่าจะเป็นอีกอันหนึ่งนับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะดังนั้นพี่ขอรบกวนให้มากันก่อนนะคะพรุ่งนี้9 โมงพบกันที่โรงเรียนนะคะจะมีการเช็คชื่อเข้าใจตรงกันนะคะ คุณผู้ชมคะ
สุดท้ายแล้วคือขอความร่วมมือ และไหนบอกว่าไม่ชอบไงถูกไหม เพราะทางด้านของคุณธรรมนัสเองบอกว่าผมไม่ชอบ ผมชอบทำแบบลุยๆผมไม่ใช่มาปุ๊บมาถ่ายรูปแล้วกลับ แล้ววันนี้มีการเกณฑ์คณะครูซึ่งครูเองก็บ้านอยู่หาดใหญ่ถามว่าท่วมไหม
ท่วมสิ
ท่วมสิจ๊ะก็ท่วมแต่วันนี้
เก็บบ้านไว้ก่อน1วัน
เก็บบ้านไว้ก่อน1วันไม่ใช่แบบว่าให้อยู่บ้านเก็บบ้าน1วันไม่ใช่นะให้เก็บบ้านอะพักการเก็บบ้านไว้ก่อน 1วัน
ค่ะ เธอทิ้งบ้านเธอเอาไว้ก่อน1วัน
แล้วมาที่โรงเรียนนี้ก่อน
โอ้โห
แล้วคุณผู้ชมเห็นด้านบนไหม at all มันเป็นลายกลุ่ม
ทุกคนโดนหมด
แล้วก็แท็กทุกคนพี่ขออนุญาตเช็คชื่อนะคะ ถ้าไม่มาจะเจออะไรไหมวันนี้คุณครูก็ต้องมาเพราะอะไรมีการเกณฑ์มาเพื่อต้อนรับรองนายกที่ชื่อธรรมนัสอย่างนั้นเหรอ มีคำสั่งไหม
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 จากเบื้องบนเหรอ
จากเบื้องบนจากรัฐมนตรีรัฐมนตรีเพราะบอกว่าในไลน์บอกว่าพรุ่งนี้ท่านธรรมนัสรองนายกจะมามีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาก็คืออาจารย์แหม่มดร.
ว้าย ให้ไปถามอาจารย์แหม่มก่อนเหรอ
นฤมลมา
ว้าย
และก็ท่านเลขาสพฐ
เขาจะตอบยังไงล่ะ
จะมา
วันนี้อาจารย์แหม่มอยู่หาดใหญ่ค่ะ
เอาหาดใหญ่เหรอ
ก็ไปด้วยกันใช่ค่ะประชุมไปพร้อมกับท่านนายกรัฐมนตรีนั่นแหละก็เลยถามรัฐมนตรีศึกษาสั่งการลงไปหรือเปล่าเนี่ยมีใบสั่งหรือเปล่าบอกไม่เกี่ยวผอ.เขาสั่งเขาเองไม่รู้เรื่อง ทางเลขาสพฐ.ออกมาชี้แจงแล้วเรื่องนี้ลองฟังดูค่ะ
สั่งเลยเลยค่ะ
ก็คือเป็นการตีความ
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปที่โรงเรียนด้วย
มีความเป็นตีความเข้าใจผิดไปเองที่แบบต้องเกณฑ์ไปรับท่านธรรมนัสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีมันเป็นการกระทำของผอ.เองไม่เกี่ยวค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราได้มีการพูดคุยกับทางผอ.
เขาชี้แจงหมดแล้วค่ะ
ชี้แจงหมดแล้วใช่ไหมครับ
เลขาสพฐ.ออกชี้แจงหมดแล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วคือเราไม่มีแบบให้หลักเกณฑ์ให้มาต้องมารอรับมารอ
สถานการณ์อย่างนี้ใครจะสั่ง
ใช่ไหม
ไม่เห็นจะต้องถาม
ใช่ไหม ใช่ ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะ
อุ้ยอุ้ย
เลขาสปท.เขาชี้แจงแล้วภารกิจสำคัญณขณะนี้คือการช่วยเหลือหลายครอบครัวกำลังเผชิญความยากลำบากกระทรวงศึกษาธิการไม่ประสงค์ให้ครูและบุคลากรต้องออกมาดำเนินการใดๆเพิ่มเติมนอกจากดูแลตนเองและครอบครัวให้ปลอดภัย
คุณ เมื่อกี้คุณก้มหน้า
ทำไมอ่ะท่าน
คุณไม่ยอมดู
ทำไมคะ
อาจารย์แหม่ม
อาจารย์แหม่มทำไม
ประโยคสุดท้าย
พูดว่า
วลีเด็ดเลย
คือ
ไหนลองดันเสียงตรงนี้ขึ้นมานิดดันเสียงขึ้นมาดันเสียงขึ้นมา
ซึ่งตรงนี้เราได้มีการพูดคุยกับทางผอ.
เขาชี้แจงหมดแล้วค่ะที่สั่งเลยค่ะ
ชี้แจง ก็คือเป็นการตีความ
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปที่โรงเรียนด้วย
มีความเป็นตีความเข้าใจผิดไปเองที่แบบต้องเกณฑ์ไปรับท่านธรรมนัสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีมันเป็นการกระทำของผอ.เองไม่เกี่ยวค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราได้มีการพูดคุยกับทางผอ.
เขาชี้แจงหมดแล้วค่ะ
ชี้แจงหมดแล้วใช่ไหมครับ
เลขาสปท.ออกชี้แจงหมดแล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วคือเราไม่มีแบบให้หลักเกณฑ์ให้มาต้องมารอรับมารอ
สถานการณ์อย่างนี้ใครจะสั่ง
ใช่ไหม
ไม่เห็นจะต้องถาม
ใช่ไหม ครับ
เอา
ขอบคุณครับอาจารย์
ไปเลยเป็นไงล่ะ
ก็คือเป็นการตี
เห็นไหมล่ะ
สถานการณ์แบบนี้ใครจะมาสั่ง
และ
จริง
คิ้วเนี่ยปกติแล้วจะเห็น ท่านรัฐมนตรีเนาะ
ค่ะ
แบบยิ้มแย้มเนาะเวลาแถลงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่เห็นจะต้องถามเลย
ไม่เห็นจะต้องถามเลยใครจะสั่ง นี่โอ้โห ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่สั่งก็ได้ครับสื่อมวลชนก็เลยบอกว่าขอบคุณครับผอ.หน่อย
ผอ. ชี้แจง ขอบคุณค่ะที่ชี้แจงวันนี้ต้องถามท่านผอ.โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาปรากฏว่าวันนี้ระดมมาทั้งครูทั้งนักเรียน มาบิ๊กคลีนนิ่งโรงเรียนหมดเลย
มาจริงเหรอ
แต่ว่าท่านธรรมนัสไม่ได้ไปนะ
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่าไม่ได้ไปอยู่แล้วหรือว่าอะไรยังไงแต่ถามผอ.บอกว่าโอ้น้ำท่วมเยอะมากจมน้ำ 100% ข้าวของเสียหายหมดนี่จริงๆน่าจะหลายสิบล้านประเด็นก็คือเรื่องแชทหลุดผอ.ว่ายังไงก็บอกจริงๆแล้วเนี่ยท่านธรรมนัสเนี่ยจะลงพื้นที่เดิมทีเนี่ยจะให้ครูพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ให้จัดการบ้านของโรงเรียนแต่ทีเนี้ยพอผอ.มาถึงโรงเรียนนะท่านผอ.บอกคนเต็มโรงเรียนไปหมดเลยหน่วยงานราชการก็มากองทัพก็มาเทศบาลก็เข้ามาก็เลยคิดว่า เราก็ใช้จังหวะนี้เข้ามาช่วยกันให้หมดเลยสิจะได้พาเหมือนกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าไปว่าพื้นที่ตรงจุดไหนยังไงเพราะเขาเป็นคนนอกเขาก็ไม่รู้ยอมรับแหละว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ปรากฏว่าวันนี้เฮ้ยฟื้นฟูได้ 70% เลยนะ
อ๋อวันเดียวใช่ไหม
สรุปครูมานะคะ
เอาครูมาเพราะจะเช็คชื่อนี่
ผอ. กมลาศค่ะบอกว่าถ้าทำกันเองก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนแต่วันนี้เขามาช่วยเราก็เลยต้องรีบเข้ามาจัดการมันจะได้เสร็จเร็วๆ
ในโรงเรียนนะคะก็ถือว่าตรงนี้เป็นแอ่งกระทะของหาดใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนนะคะก็ น้ำนะคะขึ้นสูง บริเวณคานชั้นบนห้องด้านหน้านี้ค่ะจะเป็นห้อง เครื่องเสียงเริ่มแรกนะคะครั้งแรกเนี่ยพี่ให้คุณครูเขาพัก วันเสาร์อาทิตย์ก่อนพักให้เต็มที่แล้วก็ดูแลบ้านตัวเองเคลียร์บ้านตัวเองก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวันจันทร์เราค่อยมาลุยกันแต่พอพี่มาโรงเรียนปั๊บเหมือนที่พี่บอกอะค่ะเห็นเครื่องจักรหนักอะไรตรงเนี้ยแล้วเราขอได้อะค่ะขอได้ตอนนี้ก็พี่ก็บอกว่า เอาอย่างนี้นะคะพี่ขอเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขอให้ คุณครู คุณครูที่สามารถมาได้นะคะไม่ใช่แบบว่าน้ำท่วมแบบว่าบางคนพ่อแม่ป่วยอะไรเนี่ยหลายอย่างนะคะก็ที่มาได้เนี่ยก็ขอพักที่บ้าน1 วันแล้วก็มาช่วยกันเพราะว่าพอเขามาปั๊บเนี่ยเราไม่ช่วยเขาไม่ช่วยมาขนของเราเลยโดยเฉพาะแบบห้องของตัวเองอะค่ะอะไรทิ้งอะไรไม่ทิ้งเนี่ยค่ะ คือทุกคนก็มา
ก็พอเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปเดี๋ยวเขาไม่รู้อะไรทิ้งได้ทิ้งไม่ได้เขาทิ้งไปหมดเดี๋ยวเดือดร้อนอีกคุณครูก็เลยต้องมาก็เรียกว่านำทางเขาเข้าไปบิ๊กคลีนนิ่งวันนี้ก็เลยเสร็จไปคืบหน้า
ครับ
60-70% ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมนัสแต่อย่างใดจบเรื่องนี้วันนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้มาที่โรงเรียนนี้ด้วยอีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ชมเล่าไปเมื่อวันศุกร์นี่เองแล้วปรากฏว่าคดีมันพลิก แล้วความพลิกเนี่ยนะยิ่งบีบหัวใจมากขึ้นไปอีกเป็นคลิปของวันนี้รู้ชื่อและพี่ชัยเวฟร้อยตอนแรกคิดว่าเป็นหลานจำได้ไหมขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตัวเนี่ยมีแต่โคลน
อ๋อ เรายังเล่าอยู่เลยบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่แบบว่ามาขอเติมน้ำมันใช่ไหม
เนื้อตัวมีแต่โคลนเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือเวฟร้อยที่น่าจะเพิ่งแบบคืนชีพขึ้นมาจากปรักหักพังซากโคลนขี่มอเตอร์ไซค์มาจะรีบเอายาไปให้ตากับยายที่ศูนย์อพยพแล้วไม่มีตังค์สักบาทน้ำมันก็ไม่มีก็มีจิตอาสาพี่กู้ภัยให้ตังค์ไป100
อืม
กว่าบาทมั้งแล้วก็เติมน้ำมันให้วันนั้นยกมือไหว้คุณผู้ชมคะ วันนี้ที่บอกว่าคดีพลิกก็คืออะไรรู้ไหมตากับยายที่ว่าไม่ใช่ตากับยายของพี่เขา
เอา
ในสายเลือด
เอา
แต่เป็นนายจ้างเพราะว่าวันนี้ครอบครัวคุณตาคุณยายเห็นคลิปนี้เห็นข่าวนี้จากคลิปเข้าใจไหม
เออเออเออ
ลูกหลานเขาอะแล้วเขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่รู้จักพี่คนนี้หรอกแต่เขาจำมอไซค์ได้
อ๋อ
แล้วเขาก็เลยรู้ว่าพี่คนนี้คือพี่ชัยเนี่ย ลูกสาวเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ติดต่อตากับคุณตาคุณยายคือพ่อแม่เขาไม่ได้
อืม
เสร็จปุ๊บพอมาเห็นคลิปนี้เฮ้ยรถเนี่ยเป็นรถคุณตา เวฟร้อยเนี่ยลูกสาวเนี่ยซื้อให้พ่อนึกออกไหมแล้วเขามาเห็นเอ้านี่มันรถพ่อเรานี่หว่าแล้วพี่คนนี้คือลูกจ้างซึ่งกำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์เอายา
อ๋อ
ไปให้นายจ้าง
อ๋อแล้วลูกสาวอยู่สกล อยู่คนละที่กัน
คือแบบไม่ใช่พ่อแม่เราไม่ใช่ตายายเราด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นอ่ะพี่เขาดูแบบร้อนใจมากอ่ะเหมือนกับเป็นตายายของตัวเองอะค่ะ
โอ้โห โอ้โหดู
วันนี้คนที่เล่าเรื่องก็คือนี่แหละคุณอลงกรณ์พยัคฆ์บูรพาเขาบอกว่าลูกสาวทักมาแล้วก็แจ้งว่าคือตรวจสอบเรื่องของพิกัดบอกคนนี้คือพี่ชัยเวฟร้อยพี่ชัยรับจ้างทำงานกับตายายตายายดูแลพี่ชัยดีมากพี่ชัยก็เลยขอดูแลตายายบ้างลูกสาวไปทำงานอยู่สกลติดต่อไม่ได้
อืม
เห็นโพสต์จำรถได้ว่าเป็นรถพ่อก็เลยติดต่อมาอยากให้พี่คนนี้ไปดูให้หน่อยว่าคุณพ่อคุณแม่ปลอดภัยดีไหม
เออ
เขาก็เลยไปดูปรากฏไปเจอคุณตาคุณยายอยู่ที่ศูนย์อพยพเนี่ยขอดูภาพหน่อยนะคะตากับยายปลอดภัยดีแล้วเงินที่ให้พี่ชัยไปพี่ชัยเอาไปซื้อข้าวให้ตากับยายข้อมูลอยู่ในโพสต์ค่ะของพี่อลงกรณ์ คุณตาคุณยายได้ทานข้าวเรียบร้อยนี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมคะนี่คือโอ้โห
นี่
การช่วยเหลือแบบ pay it forward อะคือช่วยไปช่วยไปช่วยไป วันนี้เงินที่พี่ๆเขาให้พี่ชัยไปเติมน้ำมัน พี่ชัยเอาไปซื้อข้าวให้คุณตาคุณยายอีกอะ
โอ้จิตใจเนาะ
คนเล่าเรื่องค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วว่าอย่ามองที่รูปลักษณ์ภายนอกจริงๆนะถูกไหมล่ะถ้ามองที่รูปลักษณ์ภายนอกพี่อาจจะน่ากลัวนะพูดตามตรงแล้วไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าแต่วันนี้คือใจเขาแบบโอ้โหไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาจะทิ้งก็ได้ไง
แล้วคือเรื่องราวอ่ะลูกติดต่อพ่อแม่ไม่ได้แล้วมาเจอจากคลิปนี้ต้นคลิปก็คือประธานชมรมพยัคฆ์บูรพาพี่อลงกรณ์เข้าไปดูให้ทำให้ครอบครัวเขาแบบโล่งใจเลยว่าพ่อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ โอ้โหถ้าไม่เห็นคลิปนี้คือเขาก็ยังติดต่อไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ